ที่ผ่านมาวลาดาเมียร์ปูตินนะครับก็แสดงสัญญาณชัดเจนเรื่องการระดมกำลังทหารจำนวน สามแสน นาย นะครับรัฐมนตรีต่างประเทศก็ประกาศชัดเจนฮะบอกว่าจะใช้นิวเคลียร์ทำการปกป้องแคว้นสี่แคว้นที่จะทำการผนวกรวมกับรัสเซียที่ยึดมาจากยูเครน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศฮะสถานการณ์การต่างประเทศ ตอนนี้กำลังวุ่นมากขึ้นเลยทีเดียว มาดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนฮะตำรวจรัสเซียกระทบกระทั่งผู้ชุมนุมต้านนะครับการระดมคนโดนรวบแล้วกว่า สองพัน ราย ตำรวจรัสเซียนะครับกระทบกระทั่งกับประชาชนที่ต่อต้านคำสั่งระดมกำลังกองหนุนในสาธารณรัฐดาเกสถานนะครับทางภาคใต้ของประเทศนะครับตอกย้ำให้เห็นถึงระดับความไม่พอใจของการเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูติน ที่ตัดสินใจส่งผู้ชายอีกหลายแสนคนนะครับเข้าร่วมทำสงครามในยูเครน ในขณะที่โลกสะพรึงนะครับสหรัฐอเมริกามีการเตือนหายนะ ครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับและก็จะจะตามการตอบโต้แบบเด็ดขาดนะครับรัสเซียใช้อาวุธนิวเคลียร์ในการถล่มยูเครน สหรัฐเตือนถึงผลลัพธ์หายนะ หากทางมอสโกใช้อาวุธนิวเคลียร์ในการถล่มยูเครนหลังนายก ขออภัยฮะหลังรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับของรัสเซียนะครับประกาศกร้าวว่าแคว้นใดๆที่จัดกำลังนะที่กำลังจัดประชามติ จะได้รับการคุ้มครองอย่างเต็มรูปแบบและผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียซึ่งการลงประชามติในสี่แคว้นของ ยูเครนทางฝั่งตะวันออกนะครับซึ่งเป็นเป้าหมายผนวกนะครับพื้นที่ที่มอสโกได้ยึดครองนับตั้งแต่เปิดฉากรุกรานในเดือนกุมภาพันธ์เข้าเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนรัสเซียถูกจัดขึ้นวันที่สามนะครับและคาดหมายว่า สภารัสเซียจะเคลื่อนไหวผนวกดินแดนเหล่านี้อย่างเป็นทางการภายในไม่กี่วันข้างหน้า ในขณะที่ ปรากฏการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นใน ตอนนี้นะครับต้องยอมรับนะครับชักไม่แน่ใจเข้าไปแล้วปากกล้ากราสันเซเลนสกี้ ผู้นำของยูเครนปรากฏว่าเชื่อว่าจะเริ่มเข้าสู่สงครามนิวเคลียร์นะครับอาจกลายเป็นเรื่องจริง ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์ เซเลนสกี้นะครับของยูเครนเชื่อว่าวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีของรัสเซียไม่ได้แซงขู่ใช้อาวุธนิวเคลียร์ และเรียกร้องให้พันธมิตรของยูเครนเดินหน้าถาโถมแรงกดดันใส่ปูตินเพื่อยั้งเขานะครับเขาบอกว่าบางทีเมื่อวานนี้เป็นการขู่ แต่มันอาจกลายเป็นจริงเซเลนสกี้กล่าวว่าระหว่างกล่าวนะครับขณะให้สัมภาษณ์นะครับ รายการ Face the Nation ทางสถานีโทรทัศน์ ซี บี เอส เขาต้องการสร้างความตื่นกลัวแก่คนทั่วโลกนี่คือย่างก้าวแรกๆของ แบล็กเมย์ทางนิวเคลียร์ของเขาผมคิดว่าเขากำลังขู่ผมคิดว่าโลกกำลังต้องขัดขวางยับยั้งการคุกคามนี้เราจำเป็นจะต้องเดินหน้ากดดันเขาและไม่ยอมให้เขาเดินหน้าไปมากกว่านี้นี่คือคำพูดของวลาดามีเซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนขณะเดียวกันก็เฉลยศึกนะครับของยูเครนตอนนี้ก็กลายสภาพจากหนุ่มฉกรรจ์บึกบึนนะครับเหลือแต่ซี่โครงนะครับพิการหลังโดนรัสเซียจับทรมานทารุณในคุก สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่า ไมโครายนะครับ เฉลยทหารแลกเปลี่ยนยูเครนที่ติดอยู่ในโรงงานเหล็กกล้าใน อาซอฟสตานนะครับ มาริอูโปเมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมาต้องกลายเป็นคนที่เหลือแต่ซี่โครงหนังหุ้มกระดูก และพิการข้อศอกผิดรูปหลังจากที่ถูกปล่อยตัวกลับคืนมา น้ำใจหลั่งไหลท่วมท้นนะครับช่วยค่ารักษาพยาบาลกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือ ห้า ล้านบาท Business Insider รายงานว่ากลายเป็นที่โจษจันไปทั่วถึงความโหดร้ายของเคมลินนะครับกระทำต่อเฉลยศึกในสมรภูมิสงครามยูเครนโดยมีการแลกเปลี่ยนเฉลยกันอย่างไม่คาดฝันเมื่อในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากว่า สองร้อยสิบห้า ราย จากการช่วยเหลือกาวใจจากซาอุดิอาระเบีย นะครับในขณะที่คนกันเองก็ไม่เอาประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับปรากฏว่าพรรคจะไม่ขอส่งลงเป็นผู้สมัครประธานาธิบดีในรอบต่อไป เสียงส่วนใหญ่ของชาว เดโมแครต และพวกอิสระที่เอ็นเอียงไปทางเดโมแครตต้องการให้ทางพรรคหาคนแทนประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับในฐานะตัวแทนของพรรคลงชิงตำแหน่งเก้าอี้ประธานาธิบดีปี สองพันยี่สิบสี่ ท่ามกลางความผิดหวังต่อผลงานของผู้นำรายนี้ จากการสำรวจความคิดเห็นของวอชิงตันและ เอ บี ซี News นะครับที่มีการเผยแพร่ล่าสุด ในขณะที่วัคซีนเข็มที่สี่นะครับ แพ็กโลวิดไม่ช่วยนะครับ ซี อี โอ ของไฟเซอร์ติดโควิด สิบเก้า รอบสอง ในเวลาแค่หกสัปดาห์ อัลเบิร์ต บูลา ประธานเจ้าที่บริหารหรือ ซี อี โอ ของไฟเซอร์มีผลตรวจโควิด สิบเก้า เป็นบวกเป็นครั้งที่สองภายในเวลา หก สัปดาห์ แม้ฉีดวัคซีนไปแล้ว สี่ เข็ม ทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาเคยอ้างว่าวัคซีนของบริษัทมีประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่นะฮะตามรายงานของ อาร์ ที News นะครับในขณะที่ควงปืนอาก้า ยิงเจ้าของ ยี่สิบสี่ นัดนะฮะโมโห ไม่ ปล่อยให้หมาอุจจาระที่บริเวณหน้าห้อง เกิดเหตุสุดช็อกชายคนหนึ่ง ทะเลาะเบาะแว้งกับคู่รักหนุ่มสาวเพื่อนบ้าน เหตุฝ่ายหลังนะครับชอบปล่อยสุนัขมาอุจจาระนะครับหน้าห้องสุดท้ายคลั่งใช้ปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด กระหน่ำยิงไม่ยั้งหลายสิบนัด จนฝ่ายหญิงเสียชีวิตคาที่ส่วนแฟนหนุ่มของเธอได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยทีเดียวในขณะที่โบอิ้งก็อ่วมเลยทีเดียวนะครับ ยอมถูกปรับ สองร้อย ดอลลาร์สหรัฐจบคดีนะครับให้ข้อมูลบิดเบือนเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ บริษัท โบอิ้ง ค่ายอากาศยานใหญ่ของสหรัฐอเมริกายอมจ่ายเงินจำนวน สองร้อย ดอลลาร์สหรัฐเพื่อยุติคดีแพ่งที่คณะกรรมการ ตลาดหลักทรัพย์นะครับเป็นโจทก์ฟ้องทำให้นักลงทุนเข้าใจผิดเกี่ยวกับความปลอดภัยของ Boeing เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ นะครับที่เคยประสบอุบัติเหตุตกสองครั้งซ้อน จนถูกระงับการใช้งานไปทั่วโลกนานถึง ยี่สิบ เดือนที่ผ่านมานะครับ เอส อี ซี แถลงสัปดาห์ที่แล้วว่า Boeing ทราบดีว่าอุบัติเหตุครั้งแรกเกิดจากระบบการควบคุมการบินที่มีปัญหาทว่ายังออกมาพูดให้สาธารณชนเชื่อว่าเครื่องบินลำดังกล่าวปลอดภัยพอๆกับเครื่องบินทุกรุ่นที่ใช้งานกันอยู่นะครับในขณะที่ไต้ฝุ่นโนรู นะครับถล่มฟิลิปปินส์นะครับปิดโรงเรียนอพยพคนกว่า เจ็ดหมื่น คนนะครับสลดกู้ภัยเสียชีวิตถึง ห้า ศพเลยทีเดียว รัฐบาลของฟิลิปปินส์เนี่ยประกาศปิดโรงเรียนหน่วยงานราชการรวมถึงปิด ตลาดหลักทรัพย์พร้อมเร่งช่วยเหลืออพยพคนนับหมื่นคนหลัง ไต้ฝุ่นโนรูนะครับถล่มกรุงมะนิลานะครับและหลายจังหวัดทางภาคเหนือจนทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ ล่าสุด พบผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยห้ารายเลยทีเดียวนะครับในขณะที่เพื่อนบ้านก็สุดทนฮะ ลุงสิงคโปร์ติดแอร์เก้าเครื่องนะครับอ้างรักษามะเร็งตับข้างห้องโวยวายไอน้ำจับจนขึ้นรา นะครับ ชายสิงคโปร์ติดแอร์เก้าเครื่องในอพาร์ตเมนต์อ้างช่วยทำให้โรคมะเร็งตับดีขึ้นขณะที่เพื่อนข้างห้องโวยลั่นฮะเจอ ปัญหาผนังชื้นแถมเชื้อราขึ้นจนประสาทเสียไปตามๆกัน ผู้พักอาศัยในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะครับของสิงคโปร์ออกมาร้องเรียนผ่านสื่อว่าได้รับความเดือดร้อนจากการที่เพื่อนบ้านสูงวัยลงทุนติดแอร์เก้าเครื่องในอพาร์ตเมนต์ขนาดสี่ห้องนอน เพื่อให้อุณหภูมิเย็นสบายระดับ สิบแปด องศาเซลเซียสขณะที่สภาพอากาศร้อนจัด นะครับเขาบอกว่าพวกเราต้องถูพื้นกันวันละสามครั้งเป็นที่น่าปวดหัวอย่างมากหลิวซึ่งเป็นเจ้าของห้องพักบอกกับสื่อนะครับ หลิวบอกว่าเขากับภรรยาเจอปัญหาเชื้อราสีดำที่ขึ้นบนฝาผนังเพราะความชื้นรวมทั้งกระเบื้องรอยร้าวเกิดจากอุณหภูมิที่ไม่คงที่ซึ่งเกิดจากลุงแซ่หวงนะครับวัย หกสิบสาม ปีนะครับซึ่งเป็นต้นเรื่องบอกกับผู้สื่อข่าวว่าเขาต้องเปิดแอร์อุณหภูมิ สิบแปด องศา เซลเซียสนะครับเพื่อให้ได้ใช้ชีวิตอย่างสบาย กลางอากาศร้อนอีกทั้งตนเองป่วยเป็นโรคมะเร็งตับซึ่งต้องอยู่ในอากาศเย็นจึงจะช่วยให้มีภูมิคุ้มกันดีขึ้นห้องนั่งเล่นห้าเครื่องห้องนอนสองเครื่องและอีกสองห้องมีหนึ่งเครื่อง หวงยอมรับว่าจ่ายเงินค่าติดตั้งแอร์ไปประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ดอลลาร์สิงคโปร์นะครับซึ่งก็เป็นข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้น ในเชิงปรากฏการณ์สถานการณ์ที่น่าสนใจนะฮะคงจะมีสามปรากฏการณ์หลักปรากฏการณ์แรกเรื่องของภัยธรรมชาตินะครับที่เกิดพายุเกิดขึ้นนะครับพายุลูกนี้ที่เกิดขึ้นกับฟิลิปปินส์นะฮะซึ่งก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยซึ่งมีคำเตือนอย่างเป็นทางการว่าจะเกิดฝนตกหนักในประเทศไทยด้วย นะครับในขณะที่สถานการณ์เหตุการณ์ในตุรกีปรากฏว่า มีการชุมนุมประท้วงสหรัฐอเมริกาเข้าแทรกแซงกิจการภายในในตุรกีนะครับคงเป็นประเด็นใหญ่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรพลังงานกับรัสเซียซึ่งมีความพยายามที่จะให้ทางตุรกีเนี่ยนะครับรวมทั้งอิหร่านเนี่ยขึ้น ราคาน้ำมัน นะครับขออภัยฮะลดราคาน้ำมันแต่ปรากฏว่าไม่ได้รับการสนับสนุนนะต่างชาติอย่างฝั่งตะวันตกเข้าเข้าทำการแทรกแซงกิจการภายใน ในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเองตอนนี้คะแนนนิยมกำลังตกต่ำลงอย่างต่อเนื่องเพราะการบริหารประเทศผิดพลาดเผชิญกับสงครามพลังงานที่ทำให้น้ำมันนะครับแล้วก็ก๊าซรวมทั้งไฟฟ้าในสหรัฐอเมริการาคาพุ่งสูงขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์ตอนนี้เราคงได้ยินได้เห็นได้เข้าใจนะครับได้ยินคำขู่มากขึ้นเรื่องสงครามนิวเคลียร์ นะครับที่ผ่านมาวลาดาเมียร์ปูตินนะครับก็แสดงสัญญาณชัดเจนเรื่องการระดมกำลังทหารจำนวน สามแสน นาย นะครับรัฐมนตรีต่างประเทศก็ประกาศชัดเจนฮะบอกว่า จะใช้นิวเคลียร์ทำการปกป้องแคว้นสี่แคว้นที่จะทำการผนวกรวมกับรัสเซียที่ยึดมาจากยูเครนนะครับ ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้าน ยู เอ็น ก็ยืนยันนะครับว่าโอกาสที่รัสเซียจะมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์ในการโจมตียูเครนนั้น มีความเป็นไปได้สูงในขณะที่ยูเครนก็ยอมรับ นะครับว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นเป็นไปได้สูงถ้าเกิดขึ้นมาไม่ต้องบอกก็รู้ว่ายูเครนแพ้แน่นอน นะครับในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนนะครับตั้งแต่เริ่มต้นผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทางรัสเซียเป็นประเทศที่มีนิวเคลียร์เป็นอันดับหนึ่งของโลกมีมากที่สุด นะครับและการยิงนิวเคลียร์แต่ละครั้งเนี่ยสมัยก่อนต้องเอาเครื่องบินไปยิงถล่มนะตอนนี้มันยิงจากฐานปฏิบัติการเข้าสู่เป้าหมายได้ทันทีนะครับทำให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นถ้ามีการใช้นิวเคลียร์สงครามที่จะเกิดขึ้นก็จะสิ้นสุดในทันที นะครับแต่จะมีคนตายอย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับก็บอกว่าพร้อมจะใช้กำลังสนับสนุนจะโจมตีโน่นนี่นั่นซึ่งที่ผ่านมาเหตุการณ์ใช้อาวุธนิวเคลียร์ก็เคยเกิดขึ้นในญี่ปุ่นมาก่อนสหรัฐอเมริกาสู้นานหลายปีนะครับบางว่าสู้ไม่ไหวสุดท้ายตัดสินใจใช้อาวุธนิวเคลียร์จนเป็นที่มาของญี่ปุ่น นะครับยอมแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง นะครับอย่างที่ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้อ้างอิงไว้ว่าโอกาสที่จะเกิดสงครามนิวเคลียร์นั้น มีความเป็นไปได้สูงและตอนนี้นะครับทางฝั่งสหภาพยุโรปเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวนะครับสงครามพลังงานกำลังบานปลายฮะทำให้ราคาพลังงานทั่วโลกตอนนี้พุ่งสูงขึ้นไทยยังดีฮะที่มีการพยุงราคาไว้แต่ฝั่งสหภาพยุโรปเนี่ยราคาพลังงานพุ่งสูงขึ้นถึงสิบเท่าตัว เยอรมนีนะฮะเข้าไปทำการยึดครองแหล่งพลังงาน โรงกลั่นน้ำมันนะครับของทางฝั่งรัสเซีย นะครับแล้วก็โรงงานน้ำมันของบริษัทเอกชนนะฮะรัฐบาลของเยอรมนีเข้าทำการควบรวมยึดเอาเฉยๆแบบนี้ นะครับผนวกเป็นของรัฐบาลเพื่อหวังว่าราคาพลังงานจะต่ำลงนะครับซึ่งแน่นอนราคาพลังงานไม่ต่ำลงผนวกควบรวมยังไงก็ไม่สามารถจะทำให้ราคาต่ำลงได้ นั่นหมายความว่าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วนะครับสภาวะเศรษฐกิจของโลกในไตรมาสที่สี่ย่อมจะตกต่ำ โอกาสที่จะเกิดสงครามนิวเคลียร์ตั้งแต่เดือนธันวาเดือนตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดสงครามนิวเคลียร์ค่อนข้างจะสูงนั่นหมายความว่าสิ่งที่ตามมาจะมีผลกระทบ ทางเศรษฐกิจสังคมและการเมืองภายในประเทศของไทยด้วยวิธีการแก้ปัญหาไม่ยากถ้ารัฐบาลมีการเตรียมพร้อมอย่างเต็มรูปแบบนะครับทำหลักการบริหารที่เรียกว่ามหภาคประเทศนี้ก็จะสามารถผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดี นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ใจ วันนี้ขี่มอไซค์แข่งกันนี่รถข้างๆนี่แม่แต่ถ้าเห็นผมใส่เสื้ออย่างนี้ก็แสดงว่าต้องมีวิ่งมาราธอนแน่นอน พอดีกรมบัญชีกลางครับเขาจัดมินิมาราธอนครั้งที่สิบเก้าที่จังหวัดชลบุรี ไปวิ่งกันที่ไหนฮะสะพานชลมารควิถีที่จังหวัดชลบุรีกันเลยโอ้ขอบอกเลยนะถ้างานวันนั้นนะไปวิ่งกันนะสนุกสนานแล้วยังมีรางวัลและจับฉลากให้ลุ้นในงานอีกมากมายเลยนะครับที่สำคัญที่ชลบุรีมีการแข่งขันวิ่งควายด้วย เราไปชมครับคนกับควายใครวิ่งไกลกว่ากันโชคดีนะจ๊ะอ่าอ่าไปก่อนละอ่า
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่ แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน
Kick.